คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับผมมื้อนี้กะ เก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์จะนำเสนอแนวทาง เลขของพ่อนครนายกเด้อครับผม
ค่ะ
ครับ กับมีพี่น้อง FC หลายท่านก็รอครับผมกะ ได้มาแล้วเด้อครับพี่น้องเป็นเลขบนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
บนคู่โต๊ดครับผม
ค่ะ อันนี้สำหรับแฟนคลับ พ่อนครนายกที่เพิ่นมักเลขหลายเนาะ
ครับผม
ค่ะ ต้องแจ้งหัวม่วนฟังให้ดีเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เพราะว่าทุกคลิปที่น้ำเชียมาเว้า เพราะว่าอีหยัง
มีดราม่าเนาะ
นั่น แม่นค่ะท่านผู้ชม เว้าทุกคลิปก็เห็นทุกคลิปค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
จักหน่อยเพิ่นสิบ่ให้เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจั่งใดน้ำเชียกะสิขอเพิ่นคือเก่า
ครับผม
ค่ะ เพราะว่าแฟนคลับพอที่เพิ่นเหนียวแน่น เพิ่น
ยังรอเนาะยังรอรับชมรับฟังเนาะอยู่ครับ
แม่น เห็นมาจั่งใดเพิ่นกะ ให้กำลังใจค่ะ FC ผู้
ครับ FC ที่เป็น
แม่น
FC ของพอเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็เหนียวแน่นอยู่ครับผมเพิ่นก็
แม่น
คอมเมนต์ตอบโต้ก็มีเนาะ
ค่ะ
ครับผม สำหรับเลขชุด2ตัวบนล่าง แล้วก็3ตัวโต๊ดก็มาเชียร์ก็ได้ลงไปแล้วเด้อครับผมได้ลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะครับผมคลิปนี้สิเป็น ชุด2ตัว บนคู่โต๊ดเท่านั้นครับผม ครับ ที่ผ่านมาพอกับว่าเป็นคู่โต๊ด น้ำเชี่ยเอามาลงก็จะมีทั้งเป็นเลข2ตัวบนพร้อมครับผม ครับ ก็ลองจับตาเบิ่งเด้อครับผมเพราะว่างวดว่าหันเพิ่นกะ เข้า06เต็มๆเลยครับผมเลขของพอครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางเลขบนคู่โต๊ดพอนครนายก ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพอเด้อครับผมที่ ส่งแนวทางมาให้กับลูกกับหลานครับผมครับ
ค่ะ
คลิปนี้ก็มาเชียร์กับจิจดให้พี่น้องอยู่เด้อครับผมมีเลขอยู่12คู่12หางเองครับผม
ค่ะ
ครับบ่ได้หลายคือจัง ชุด2ตัวบนล่างหรือว่า3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ก็มาเชียร์สิลงเป็นกระดาษที่พอส่งมาให้เลยครับผมครับ
ค่ะ อันนี้เป็น สำหรับบนเลยค่ะท่านผู้ชม
ครับสำหรับบน
อันนี้บอกพี่น้อง FC ที่เพิ่นเข้ามารับชมรับฟังผู้ใหม่เนาะ
ครับผม
เพราะว่า FC พอเพิ่นรู้แล้วว่าสองตัวบนค่ะ
ครับ
กลับนำดิ <laughs> แต่ว่างวดว่างหันโชคดีเนาะเถาะ
กลับน้ำเด้อครับผม แมนเข่า06เต็มๆเลยครับผม
ค่ะ
ครับ ก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้อง ฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แหละก็น้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องเนาะครับผม สำหรับแนวทางก็จะ นำเสนอ เพื่อให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภครับผมบ่ว่าเซียนหน้าใหม่หรือว่าเซียน เก่าที่เพิ่นให้แนวทางแม่นๆครับผมก็จะนำเสนอ บ่มีกักครับผมจัดเต็มให้ครับพี่น้องเนาะครับเอาพี่น้องครับผมเตรียมจดเด้อครับ แอดมินเก่ามาเชียร์จะอ่านให้พี่น้อง FC อ่านให้จดหรือว่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่จะอยากจดนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแอดมินเก่ามาเชียร์สิอ่านให้ฟังซาๆเด้อครับผมครับ เลขบน พ่อนครนายกครับผม บนคู่โต๊ดเด้อครับผม1พฤศจิกายนก็จะมี 30 39 37 36ครับผม 40 49 47 46ครับ แล้วก็แถวสุดท้ายก็จะมี 69 60 79 70ครับผมครับ สำหรับร้อย เนาะพี่น้องเนาะหลักร้อยของพอก็จะมี3 5 9ด้วยครับผม ลักขี้ ลักร้อยที่เป็นคู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมี2 6 8ครับผมครับ หลักร้อยขี้3 5 9หลักร้อยคู่2 6 8ครับผมครับ พอกับบ่ได้เน้นให้เด้อครับผม ครับ ส่วนมากเลขพอก็จะ ว่างตัวเลขให้ประมาณนี้เด้อครับผม12หางเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับงวดว่างหันกับพอกับเขา06 3ตัวพอกับเขา106เลยครับผม สำหรับเลขของพอ นครนายกเด้อครับพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปชนกับ พระอาจารย์โค้งพร้อมด้วยครับผมเลขเป็นงวดว่างหัน ครับ ไปชนกับพระอาจารย์โค้ง เอาพี่น้อง เนี่ยครับมาเบิ้งของจริงกันเลยครับผม ครับ สายมือเด้อครับพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับผม16ตุลาคมที่ผ่านมาพอกับ เข่า06เต็มๆเลยครับผมไม่ต้องกลับเลย เป็นเลข2ตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ2ตัวบนบ่เป็นคู่ตัวครับผม เนี่ยครับผมขวามือนี่ก็จะเป็น เลขชุดวันที่1พฤศจิกายนครับผม ครับแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ครับ เป็นเลข12หางครับผม
งวดนี้ก็ส้นพระอาจารย์คงอีกเดิเฒ่า
ครับ
03
เดี๋ยวนะครับผมสำหรับงวดนี้ก็ชนพระอาจารย์โค้งอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
มี03มาน้ำเชี่ย
03กับหยังล่ะฮึเฒ่า
เดี๋ยวนะครับผมแป๊บหนึ่ง
อืม
ครับ03แล้วก็จะมี
ตัวเดียวบ่
อ้าว03ตัวเดียว
ว่าหัน06ตัวเดียว
03เด้อพี่น้องเนาะ
อันนี้เว้าตาม
ครับผม
ที่ผ่านมา
ตามที่ผ่านมาเด้อครับผมเพราะว่างวดว่างหันเพิ่นชน06ตัวเดียวเลยครับผม
เดี๋ยวอันของพระอาจารย์คงงวดว่าหันเพิ่น60 อันของพ่อเพิ่น06
อ๋อ ครับ
งวดนี้พระอาจารย์คงเพิ่น03พ่อ30
นะ เอาพี่น้อง ลองเบิ่งลองเบิ่งครับผมครับผม นี่ก็คือแนวทางเนาะแต่ว่าเลขพระอาจารย์โค้งเพิ่นไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
แม่น
ครับแต่ว่าเลขของพอจะเป็นบนครับผม
แต่ว่าพระอาจารย์คงเดี๋ยวนี้เริ่มสิไปตะบนแล้วเด้อเฒ่า
ครับ
4-5 งวดติดแล้วนะบน
ชนกันที่
ค่ะ
3003เด้อครับผมครับ เอาครับมีเนกะมา เปลี่ยนบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะครับผมเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ ทางอยุธยาครับผมสวัสดีพี่น้อง FC ทางอยุธยาเด้อครับผม ครับ สำหรับเลขล็อกพี่สาวฝรั่งเศสเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สินำมาเสนอให้เด้อครับผม เป็นเลขล็อกที่เก่ามาเชียร์ ขอพี่สาวเด้อครับผมบ่แม่นเลขพี่สาวที่เพิ่นให้โดยตรงครับผม เป็นเลขที่เก่ามาเชียร์ โหวตเนาะพี่น้องเนาะโหวตจากพี่น้อง FC ครับผมเดี๋ยวจะเอามาลงให้เด้อครับพี่น้อง เมื่อว่างหันกะ เขาอยู่ครับผมเก่ามาเชียร์เอาศูนย์ มากอะเขา06ครับผมครับ เอาครับพี่น้องครับ กะพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องเลขของพ่อนครนายกชุดบนคู่โต๊ดครับผม เป็นเลข2ตัวบนล่างเอาเป็นเลข2ตัวบนไหนเลยครับพี่น้องเนาะ ครับผม ท้ายคลิปนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องของเก่ามาเชียร์และก็น้ำเชียร์ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่1พฤศจิกายน65สุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ